สวัสดีครับ ผมดอสนะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้นะฮะอยู่กับ Toyota Camry สองจุดสี่ Q เกียร์ออโต้ เครื่องเบนซินปี สองพันห้า นะครับ สำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ไฟหน้าใสมาก ใสเพราะผมเพิ่งขัดมา ลูกแก้วอะไรเนี่ย ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายอยู่ด้านใน ไฟสปอตไลท์ด้านล่างก็ใสเหมือนกัน ไม่มีอะไรตายอยู่ด้านใน เหมือนของเบิกใหม่เลย แต่ไม่ได้เบิกใหม่มานะ เดิมๆอย่างนี้เลย ข้างล่างนี่ไม่ได้ขัดนะครับ ขัดแค่ข้างบนนะ ใสมาก กระจังหน้าไม่มีแตกหักนะครับ โลโก้ยังอยู่ครบนะ ตรงนี้เงามากๆเลย เดี๋ยวเราไปไล่ดู body ของเขากันเลยนะฮะ อันนี้ล้อสเปคเดิมเลยนะครับ ล้อสเปคเดิมสวยมาก ทำความสะอาดขัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คิ้วโครเมียมอะไรตรงนี้ยังอยู่ครบตรงแด่วเลยนะ นิดนึงทุกคน ตรงนี้เอ่อ ผมไปเบิกของมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ จะไม่ปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้ หรือใครชอบโล่งๆแบบนี้บอกผม ผมจัดการให้คุณเองนะ มือจับประตูอะไรยังอยู่ครบ เปิดใช้งานได้ปกติ นะครับ โครเมียมคิ้วต่างๆตรงนี้ตรงมาก ตรงใสไม่มีฉีกขาด ไม่มีรอยแตกหัก นะฮะ ที่ผมรู้ว่าทำไมคิ้วไม่มีรอยแตกหักอ่ะ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ถอยรถ ถอยรถของคุณขวัญรัตน์ไปชนเสาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง รถเบนซ์ของแก แล้วคิ้วหัก ผมก็เลยเริ่มดูออกแล้วว่าเฮ้ย เออ คิ้วหักคิ้วไม่สวยเป็นยังไง นะฮะ แต่คันนี้ไม่มี ไม่ต้องห่วงเลย ไปดูอีกด้านหนึ่ง คิ้วตรงสวยเลย แล้วก็โทษนะ ไฟท้ายเนี่ย สองด้านเนี่ยใสกิ้งเลย ไม่มีทะลุ ไม่มีแตกหัก ไม่มีอะไรตายอยู่ด้านใน ส่วนโลโก้ Camry โลโก้ วี เอส ซี เนี่ยที่ลูกค้าไม่ให้มาเนี่ย ผมซื้อใหม่ให้คุณ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ของใหม่เลยอันนี้ โอเค ไปด้านนี้กันต่อ อ่า ประตูนะครับ เปิดใช้งานได้ปกติ นะครับ แล้วก็โครเมียมอะไรต่างๆ ยางอะไรต่างๆ อยู่ครบ ไฟด้านนี้ อันนี้ยังอยู่นะ ที่ผมบอกซื้อด้านนู้นให้ อันนี้ยังอยู่ นะครับ อันนี้อยู่ของเดิมเขาเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า อันนี้คือสภาพด้านใน เรามาดูคอนโซลหน้าเลย คอนโซลหน้านี้สวยมากนะครับ แล้วก็ยังนิ่มอยู่นะครับ สภาพยังดีไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ ลายไม้เนี่ย โซนตรงนี้สวย ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกหักนะครับ หัวเกียร์สวย ไม่มีแตกหัก นะฮะ โทษนะ อันนี้ที่ใส่แก้วนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ที่จุดบุหรี่ไม่มี นะครับ ไม่มีหายไป ที่ใส่ของใส่ได้ปกติ พวงมาลัยเป็นลายไม้บวกหนัง แล้วก็มีแอร์แบ็กนะฮะ แล้วก็บวก multifunction นะครับ โลโก้ตรงนี้ปกติจะถลอกลอกเป็นสีเหลือง อันนี้ไม่ลอกเลย เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะ แต่เบาะสองด้านนี่สวยไม่มีขาดเลยนะ แล้วลายจะต้องเป็นลายแบบนี้ แล้วถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย เบาะเนี่ยเขาตรงเนี้ย จะมีคำว่า Camry นะครับ ทั้งทั้งสองข้างเลย เบาะเดิมเขาต้องอย่างนี้นะฮะ อย่าไปเปลี่ยนนะ หรือใครเปลี่ยนก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับ มันจะมีคุณค่าในอนาคตอย่างมากเลยนะทุกคน โอเค ลิ้นชักอยู่อย่างนี้ เปิดได้นะครับ ข้างในก็คือใส่ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะฮะ อันนี้คือเปิดอีกระดับหนึ่งนะฮะสำหรับของที่ไม่ใหญ่มาก นะฮะ แล้วก็ ลิ้นชักนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ใช้งานได้ปกติ นะครับ กันแดด นะฮะ ไฟติด เดี๋ยวผมขอทดสอบนั่งหน่อยแล้วกัน ไฟติดนะฮะ ที่ใส่แว่น นะครับ โอเค สวยงามครับ แล้วเดี๋ยวเราดูแผงประตูด้านนู้นกัน แผงประตูด้านนู้นสวยมากนะฮะลายไม้ยังอยู่ครบ กระจกไฟฟ้าเนี่ยปุ่ม ไม่มีถลอกเลย นะฮะ แล้วก็ แผงประตูเนี่ย คุณดูตรงหนังอะไรต่างๆเนี่ยสวยเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาด รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะ แล้วก็ตรงไฟอ่ะใสกิ้งเลย แต่ในกล้องเนี่ยจะไม่ใสเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมาดูด้วยตาคุณเองใสมาก ลำโพงไม่มีทะลุ โอเค นะครับ แล้วก็โทษนะอีกนิดนึง คุณน่าจะเห็นแล้วแต่ผมต้องบอกก่อน คือช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยสำหรับคันนี้ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะฮะสภาพภายในดี โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อ มันจะมีรอยนิดๆหน่อยๆแถวๆนี้รอยรอยยับนิดๆหน่อยๆแต่ตรงอื่นไม่มีเลย นะครับ แล้วก็เบาะไม่มีขาดพร้อมใช้งาน เอ่อแอร์หลังยังอยู่ครบ ระบบแอร์ผมเคลียร์ให้ใหม่หมด ระบบไฟฟ้าผมเคลียร์ให้ใหม่หมด นะครับ แล้วก็แผงประตูเป็นลายไม้ ไฟอะไรติดครบ สิ่งที่ผมต้องเช็คให้คุณก็คือช่วงล่างเครื่อง นะ ระบบไฟผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ แทบจะไม่ค่อยได้แตะอะไรเลย เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่ามีอะไรต้องเคลียร์ให้คุณบ้าง สำหรับใครที่ขอพูดตรงนี้หน่อยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะฮะอยากลองใช้รถมีให้สองทางเลือกคือดูรถใหม่ไปเลย หรือคุณจะเอารถสไตล์นี้ และมีผมดูแลอยู่นะฮะ รถคุณจะมีปัญหาอะไร คุณไม่ต้องกังวล คุณกลับมาหาผมได้เลย ผมรับผิดชอบอยู่แล้ว ผมยินดีเลยนะ เพราะเราเข้าใจว่าใช้รถเก่าเนี่ย ยังไงปัญหามันต้องมีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกังวล กลับมาหาเราได้เลย เรายินดีนะฮะ สำหรับคันนี้ก็เหมือนกัน เอามาลองขับก่อน อย่าเพิ่งจองนะ มาลองขับมาดูว่าชอบไหม มาลองขับมาดูว่าชอบไหม มาดูให้เห็นกับตาตัวเองก่อนนะฮะ โอเค เราไปดูด้านหลังกันเลย ของ Toyota นะฮะ อยู่ตรงนี้ ของ Toyota แล้วก็นี่ อันนี้คือไม้ไม้กระดานของเดิมของเขานะฮะ อันข้างล่างนี่คือยางอะไหล่ รอยอาร์คอยู่ครบ ของเดิมๆอะไรเงี้ยอยู่ครบ อย่าไปฉีกออก อยู่ครบหมดเลยนะ พลาสติกอะไรเนี่ยอาจจะมีรอยการใช้งานเยอะหน่อย ตรงนี้ รอยต่างๆเยอะหน่อยนะครับ โอเคอันนี้นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็แผงประตูต่างๆนะฮะ รอยขีดข่วน แทบจะไม่มีเลย ผ้าอะไรตรงเนี้ย เขาจะต้องเป็นจีบอย่างนี้นะครับ เตารีดอย่ามารีดนะฮะ ไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็ไฟอะไรเนี่ยใหม่นะ ใสกิ้งเลยนะครับ อ c เซสซอรี่เล็กๆเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้รถคุณดูดีขึ้น ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ลำโพงอะไรไม่มีทะลุ คันนี้แผงประตูถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ สภาพห้องเครื่องนะ สองจุดสี่ สิ่งที่ผมชอบที่สุดของคันนี้คือเนี่ยพวกเนี้ยนะพวกเนี้ยคมเลยนะครับคมกริบเลย สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะครับ พวกเนี้ยดำธรรมชาติ แต่อาจจะไม่ดำแบบโรงงาน แต่ก็คือยังมีความดำอยู่นะพลาสติกอะไรไม่มีกรอบไม่มีแตกหักรอยอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ โอเค ก็สำหรับตอนนี้นะ เราอาจจะเน้น YouTube หน่อยนะ ก็คือหลังจากที่ป๋านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ป๋าหน้าตาเป็นไงป๋าผมช่างใหญ่ผมทำรถคันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจ แต่ผมก็ยังขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ผมไม่อยากให้คุณจองกลางอากาศ อยากให้คุณเข้ามาดูมาลองขับว่าชอบไหมสไตล์แบบนี้ แล้วก็จะคุยกับพวกคุณว่าเฮ้ยการดูแลจะเป็นอย่างนี้นะ จะมีให้หลายทางเลือกก็คือสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ เห็นรถว่าราคาไม่เท่าไหร่ นะครับจำเป็นจะต้องมีรถใช้ แต่ก็คือต้องหารถถูกด้วยเนี่ยเราก็จะแนะนำการดูแลอะไรต่างๆ แล้วเราก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือจะเป็นรถใหม่เลย แต่ก็คือราคาจะไม่ต่างกันมาก นะครับคุณเข้าใจใช่ไหมคุณอาจจะจำเป็นต้องใช้รถ แต่ก็คือเห็นคันนี้ราคาถูก นะครับถ้าดูแล้วเฮ้ย กลัวว่าแบบว่าเอาไปแล้วอาจจะดูแลไม่ถึงหรือมีปัญหาเงี้ยเราก็จะพาไปดูตัวใหม่กว่านี้ ซึ่งตัวใหม่ก็จะดูแลง่ายขึ้น ปีใหม่ขึ้น แต่ราคาก็จะอัพขึ้นไปนิดๆหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยดีกว่า ครับก็สำหรับ Toyota Camry ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญเนี่ย ปี สองพันห้า แถมฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ บวกประกันฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มๆเลยสำหรับคันนี้ ประกันฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มๆ คือใบเหลืองๆ Member Card ของพวกเรานี่เอง นะฮะสำหรับใครที่กังวลเรื่องรถเนี่ยไม่ต้องห่วงมีอู่ทั่วประเทศ แล้วคุณเนี่ยก็ต้องดูแลรถด้วยสำหรับคันนี้อาจจะเป็นสักคนที่พอเป็นรถบ้าง หรือมือใหม่ที่งบน้อย แต่ว่าเคยได้มีโอกาสจับรถมาบ้าง เคยมีความรู้เรื่องรถบ้าง มีความชอบรถอยู่นิดๆหน่อยๆที่พร้อมจะดูแลเขาเลยดีกว่า แต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่นึกถึงผมนะ แล้วกลับมาหาผมนะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครยังไม่พร้อมลองลองเลือกเป็นรถ ป้ายแดงดู ผมไม่ได้ไล่แต่ว่าอยากให้คุณสบายใจ นะครับ แล้วก็ลูกค้าเก่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่ได้ซื้อรถออกไป ถ้ารถมีปัญหาอะไรติดต่อมาได้เหมือนเดิม อาจจะมีแบบตอบช้าหรือพลาดไปบ้างต้องต้องต้องขอโทษไว้นะที่นี้ แต่ที่สำคัญคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า โทรหาแกได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์โทรมาได้เลย อยากจะดูรถคันนี้ใช่ไหม รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที มาได้เลย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ ที่สำคัญหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหน ลองมาดูก่อนค่อยจอง ผมไม่ว่ามาดูมาลองแล้วไม่ถูกใจ เอาน้ำหนึ่งขวดกลับบ้านไปประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้ว คือตอนนี้เขามีการตัดหญ้ากันอยู่ฟากนู้น ก็อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย อันนี้ไมค์ผมผมเนี่ยใกล้ปากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนี้คือพี่หนุ่ย ก็คือสำหรับใครที่มาใช้บริการเนี่ยสามารถเข้าไปหาพี่หนุ่ยพี่ชายผมได้นะ หรือจะไปฝ่ายขายก็เออพี่คิดนะ หรือว่าพี่เอกก็ได้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ